สวัสดีครับ วันนี้มีเคส น่าสนใจก็เลยมาคุยกันนะฮะ ยามว่าง ยามที่รัฐบาลยังจัดตั้งไม่เสร็จ ตีกันไปเถอะ นะฮะ ก็เราคุยเรื่องของเราจะดีกว่า นะฮะ เรือนนี้ ส่งมาจากจังหวัด จังหวัดหนึ่งแหละผมไม่ไม่เปิดเผยรายละเอียดนะฮะคือไม่ได้ขอรายละเอียดลูกค้ามากเลย เอาเท่าที่เห็น นะครับเอาเท่าที่เห็นเดี๋ยวจะหาว่าไปใส่ร้าย ไอ้เจ้า ช่าง นะฮะเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเรือนนี้คือผ่านมือช่างมาแหละ นะครับเรือนนี้มาด้วยอาการนี้ฮะอาการที่แจ้งนะครับลูกค้าแจ้งว่าต้องการเปลี่ยนถ่านเนื่องจากไม่เดินนะฮะ ต้องการเปลี่ยนถ่านแล้วก็ <coughs> ทริเทียมแตกสองจุดเห็นไหมฮะจะสังเกตเห็นทริเทียมเลข สิบ สิบเอ็ด เป็นรอยเป็นเราเรียกรอยฟู่ก็แล้วกัน อ่าเป็นผงๆเลยอ่านี่คือลักษณะทริเทียมแตกนะครับ อ่าเรือนนี้ไอซา เนื่องจากผ่านมือช่างนะครับผมจำเป็นต้องเช็คทุกอย่างว่าช่างได้ แฮปอะไรไปบ้างหรือเปล่า นะฮะเรือนนี้เป็นกระจก sapphire นะครับกระจก sapphire สังเกตนะครับเดี๋ยวเครื่องวัดมันจะวิ่งปื๊ดเลย เห็นฮะยังอยู่ครับกระจกยังอยู่ยังเป็น sapphire อยู่ จุดที่สองที่เราจะมาคุยกันอีกจุดหนึ่งก็คือทริเทียม นะครับ บางคนเนี่ยแกเห็นทริเทียมแกเห็นลักษณะอย่างนี้แล้วแกก็จะใช้แสง ยู วี เนี่ยส่อง ทริเทียมนะครับไม่ว่าจะแตกหรือไม่แตก เวลาเราใช้ ยู วี ส่องมันจะเรืองแสงนะฮะมันก็ยังคงเรืองแสง อ่าอันนี้จะเรืองไม่ค่อยชัดนะฮะ อันเดี๋ยวลองเอา ยู วี อีกอันหนึ่ง เนื่องจากมันเป็น ยู วี ฟ้านะฮะเป็นแสงสีฟ้ามันก็เลย เออไม่ใช่เนื่องอ่าเนื่องจากมันเป็นทริเทียมสีฟ้า แสง ยู วี จึงไม่ค่อยทำปฏิกิริยา นะฮะ คือเจ้าจะบอกว่าให้ว่าเจ้าตัวแสง ยู วี ทั้งหลายเนี่ย มันเป็นเพียงแค่ตัวสำหรับ test test สีเอาใส่เอาก็คือเอาไว้สวยงามนั่นแหละ แต่มันไม่สามารถจะบอกได้ว่าเจ้าแท่งทริเทียมเนี่ยแตกหรือไม่แตก เพราะว่าไม่ว่าจะแตกหรือไม่แตกมันก็เรืองแสงเหมือนเดิม นะฮะตัวนี้อาจจะเรืองน้อยนิดหนึ่งเนื่องจากว่ามันเป็นแท่งสีฟ้า แท่งสีฟ้าถ้าเราใช้ ยู วี มันจะเรืองน้อยแต่เรือง เห็นฮะจะจะเรืองน้อยแต่เรือง อันนี้ไม่มีผลอะไรนะครับคือกลางคืนเนี่ยยังเรืองแสงอยู่แต่ว่าเจ้าตัวแท่งที่แตกเนี่ยมันไม่เรืองแล้ว นะฮะไม่มีการเรืองอย่าว่าจะแตกเลยแค่ร้าวก็ไม่เรืองแล้วแหละ ทีนี้ อ่า ถ้าเผื่อว่าเราใช้ เจ้า ยู วี Test อย่าไปเชื่อมันมาก วิธี เข้าที่มืด ที่ไหนบ้างในบ้านเราที่มืดที่เราสามารถที่จะเอามาเทสเจ้าตัวนาฬิกาลูมินอก ในเวลากลางวันได้ห้องน้ำส้วมนี่แหละ ปิดประตูให้หมดปิดไฟให้หมดส้วมทุกบ้าน มันสนิทแน่นอนนะฮะแล้วก็ดูได้เลยแล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่เอาชัวร์ๆเลยก็คือวางไว้บนบนหัวนอน ตื่นขึ้นมาตอนดึกๆนะฮะแล้วก็หยิบขึ้นมาดูเลยว่าอันไหนเหลืองไม่เหลืองรับประกันได้ว่าเจ้าสองแท่งนี้ไม่เหลืองนะฮะส่วนอีกสิบแท่งเนี่ยเหลือง <coughs> นะครับ อ่ะเรามาดูกันว่าทำไมผมถึงบอกว่านาฬิกาเรือนนี้ผ่านมือช่างนะฮะ อ่าหลังจากที่เราเปิดออกมาแล้วเนี่ย ลูกค้ายังคงเข้าใจอยู่นะฮะว่าเปลี่ยนถ่านเปลี่ยนถ่านก็หายแล้วไม่มีอะไรอ่า ลักษณะการแตกของเจ้า ทิเทียมอันนี้นะฮะ ผมไม่ค่อยเจอนะครับไม่ค่อยเจอส่วนใหญ่จะเจอแตกที่ตัวเข็มอันเนื่องจากการตกหล่น เข็มมันจะกระแทก พอตกเนี่ยเจ้าตัวเข็มที่เทียมเข็มที่ติดด้วยที่เทียมมันจะมีน้ำหนักสูงมันจะสะบัดตีกับกระจกแล้วมันก็จะฟู่ลักษณะอย่างนี้ แต่แตกด้วยที่ตัวหลักอันนี้เราเรียกหลักนะฮะหนึ่งถึงสิบสองเนี่ยเราเรียกตัวหลัก แตกที่ตัวหลักเนี่ยไม่ค่อยเจอแล้วมันไปโดนอะไรล่ะ หรือว่าเอาไปตากแดด เอาไปวางลืมไว้หน้ารถแล้วมันเกิด ระเบิดขึ้นมาข้างในแล้วแท่งอื่นๆทำไมไม่เป็น ทำไมเจ้าแท่งใหญ่จึงไม่เป็น อ่าอันนี้ไม่ไม่ได้ถามนะฮะไม่ได้ถามเจ้าของเลย ก็เลยไม่มีคำตอบตัวนี้ฮะส่วนใหญ่ผมจะถามลูกค้า ว่าโดนอะไรมาอะไรยังไงนะฮะเพื่อเป็นความรู้เป็นความรู้ เอาไว้ตอบให้กับลูกค้า อ่าทีนี้เรามาดูนะครับ ด้านในเราจะเปิดด้านในก่อน อ่ะเราจะเห็นนะครับว่า ตัวนาฬิกานะฮะ อ่าตัวฐานน่าจะถอดออกไปแล้วแหละ ตัวแผ่นมันจะมีอีกแผ่นหนึ่งสำหรับตัวยันนาฬิกาถูกถอดออกไปนะฮะนะอ่าร่วงอยู่แถวนี้แหละ แล้วช่างไม่ใส่คืนให้ด้วยอ่าเท่ากับตัวนี้น็อตหายไปแล้วนะฮะน็อตหายไปแล้ว เราก็จะมาทดลองกันว่า ใส่แล้วเดินหรือเปล่าอ่าทดลองก่อนนะครับ อ่าถ่านก้อนนี้บวมแล้วไม่ต้องไปลองแล้วเอาไปชั่งกิโลขาย มีผู้สงสัยนะฮะว่าถ่านพวกนี้ชั่งกิโลขายได้เหรอได้ครับได้เพียงแต่ว่าได้บางรุ่นนะฮะบางรุ่น รุ่นที่เป็น แอล อาร์ ไม่ได้ แอล อาร์ ก็พวก แอล อาร์ สี่สิบสี่ ที่เราไปใส่ของเด็กเล่นแล้วก็พวกบรรดาถ่านจีนทั้งหลายไม่ ชั่งกิโลขายไม่ได้แล้วก็ถ่านสามโวลต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ไม่ได้ ถ่านรีชาร์จเสียๆแล้วก็ไม่ได้พ่อค้าไม่รับซื้อ นะฮะตัวนี้ก็คือจะต้อง ใส่น็อตเดี๋ยวขอเวลาใส่น็อตแป๊บหนึ่งนะฮะใส่น็อตแล้วขันให้ตรง ดูว่าเดินหรือไม่เดินถ้าไม่เดิน ไม่ได้มี อ่าค่าใช้จ่ายเฉพาะถ่านกับที่เทียมนะฮะเครื่องด้วย อย่างนั้นก็เครื่องด้วย เอาละเรามาทดสอบกันนะครับ อ่ะตัวถ่านนะฮะ เราจะวัดว่าถ่านมีไฟหรือเปล่า นี่นะฮะ นี่คือตัวถ่าน ถ่านที่เราจะใส่เข้าไปถ่านจะต้องมีกำลังไฟไม่ต่ำกว่าจุดเก้านะครับถ้าต่ำกว่าจุดเก้านี่ก็คือโยนทิ้งได้เลย ไม่ใช่โยนทิ้งอ่าชั่งกิโลขายได้เลย ขอเวลาแป๊บ น็อตทุกตัวต้องขันให้แน่นนะฮะ ไม่แน่ใจนะครับว่าทำไมช่างถึงทำเจ้าตัวแผ่นตัวนี้หลุดแล้วทำน็อตหายด้วย อ่ะเรียบร้อยเรามาลุ้นด้วยกันเลยว่า มัน เดินหรือไม่เดิน ไม่เดินครับ นะฮะเสร็จแล้วฮะตัวนี้อ่ามาเช็คสาเหตุเราสามารถเช็คสาเหตุ circuit ได้ เนื่องจากมีเครื่องมือวัดนะครับนี่อยู่ส่วนอ่ะทุยมีอยู่ส่วนเดียวเท่านั้นที่เราเช็คไม่ได้คือเฟือง ไม่มีเครื่องมือเช็คเฟืองนะฮะว่าเฟืองเสียไม่เสีย อ่าถ้าเผื่อว่าเจ้าเครื่องนี้มันร้องลักษณะนี้ ก็คือ circuit ทำงาน เห็นไหมฮะ นี่คือ circuit ทำงานนะฮะ ตัวนี้มันอาจจะติดขัดเพราะว่าเฟืองก็ได้แล้ว ขอบคุณครับ อ่ะมันอาจจะติดเพราะเฟืองก็ได้ ทดสอบเลยนะครับ ติดที่เฟือง เห็นฮะติดที่เฟือง circuit ทำงานนะฮะเดี๋ยวนี้ผมจะกระชากมัน กระชากเพื่อให้มันเดิน อ่าก็แสดงว่าถ้าเฟืองไม่เสีย ถ้าเฟืองไม่เสียก็ circuit ถ้าไม่ circuit ก็เฟืองอันนี้ก็คือ circuit ดี เดี๋ยวเรามากระชากเข็มกันแล้วดูว่าเรากระชากยังไง
มีเคาะนิดอ่ะ
อะไรนะ
นี่สุดลาย
เจอสาเหตุแล้วนิดเดียวเองนะฮะก็คือ ง่ายๆไอ้น็อตตัวที่มันยึดเจ้าตัว แผ่น ยันถ่านนะฮะที่ช่างเขาทำหลุดน่ะมันร่วงเข้าไปขัดเข็มอยู่ข้างในไปขัดเฟืองอยู่ข้างใน ก็เอาออกไม่มีอะไรมากง่ายๆในการเดินปกติ โอ้ยหาอยู่ตั้งนาน <laughs> อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรารอให้เปลี่ยนเจ้าสองจุดเนี่ยนะฮะ ก็ลูกค้าก็ไม่ได้เสียอะไรมากก็เสียค่าถ่านนะครับแล้วก็เจ้า เจ้าตัวสอง เม็ดที่เทียมสองเม็ดนะครับอ่าถ้าเผื่อว่าไปหาช่างทั่วๆไปก็คงจะต้องโดนค่าซ่อมอีกนะฮะ เพราะ นิดเดียวเองเส้นผมบังภูเขาเลยนะฮะเป็น เป็นสาเหตุซึ่งเกิดจากมือช่างเลยนี่มือช่างล้วนๆเลยนะฮะขันน็อตแล้วก็ ทำน็อตร่วงแล้วก็หาคงจะหาน็อตไม่เจอ แกก็เลยเอาเจ้าแผ่น ยันถ่านเนี่ย โยนเข้าไปในตัวเครื่อง นะฮะอ่าอันนี้ก็ช่วยแล้ว นะครับเดี๋ยวรอเสร็จครับเรามาดูหน้าตาว่าเป็นยังไงนะฮะให้สังเกตเลขสิบกับเลขสิบเอ็ดนะครับ แท่งที่เทียมสอง สองอันแท่งสีฟ้านะฮะมีเยอะเลย เรียบร้อยแล้วครับอ่าสังเกตนะฮะ อ่าจะไม่มีรอยแตกแล้วอ่าเราจะขยายให้ดูนะฮะไม่มีรอยแตกแล้วอาจจะมีคราบกาวนิดหน่อยเพราะว่าเราต้องแคะมันออก อ่ารุ่นนี้มันจะพิเศษตัวอื่นไม่มีการหลุดนะฮะเราไม่ต้องใช้กาวติดนะครับแค่กดลงไปนี้ก็ติดแล้วแล้วก็พอเราใส่ ประกอบเนี่ยไอ้เจ้าตัวขอบสเกล ที่ฝังที่เทียมเนี่ยมันจะยันกับกระจกโดยอัตโนมัติของมันเลย นะฮะตัวนี้จะต่างกับรุ่นอื่นนะครับ รุ่นอื่นเนี่ยมันหลุดได้บางทีเจอกับกลิ้งไปกลิ้งมาแต่รุ่นนี้จะไม่เป็น นะฮะแต่ละรุ่นก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป นะครับอ่าเรือนนี้ก็สวยนะฮะสวย ข้อเสียนิดเดียวคืออย่าทำตก แค่นั้นเองครับทำตกมีโอกาสที่หนึ่งขาหัก สองกระจกที่กระจกซัฟไฟร์ก็แตกได้นะฮะแตกเป็นก้นหอยเลย <coughs> นะครับที่เทียมสองจุดที่ฝังลงไปเนี่ยที่ใส่ลงไปเนี่ย อาจจะสว่างกว่าจุดอื่นนะฮะอาจจะสว่างกว่าจุดอื่นเพราะว่ามันเป็นที่เทียมใหม่ นะเจ้าเรือนนี้ก็ประมาณสักสี่ สี่ปีแล้วมั้งฮะสามสี่ปีแล้ว นะแต่ที่เทียมใหม่กว่าก็เลยอาจจะสว่างกว่าเล็กน้อย นะเจ้าของคงไม่ว่าอะไรเพราะไม่สามารถที่จะหาที่เทียม อายุเท่าของเดิมได้ อ่าบางทีก็เก่าไปนิดนึงบางทีก็ใหม่กว่าหน่อยเอาของใหม่ดีกว่า นะฮะ อ่าส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูไฟที่เทียมนะฮะ ถ้าเวลาที่เทียมใหม่มันจะเป็นยังไงเห็นไหมฮะ มันจะเห็นชัดกว่าทำไมกระพริบแป๊บๆไอ้ อ่าไม่กระพริบแล้ว เห็นฮะ สิบเอ็ด สิบสองจะชัดกว่า เล็กน้อยนิดเดียวนิดเดียว นะไม่มาก ครับก็เรือนนี้ก็ไม่มีอะไรค่าใช้จ่ายก็คือมีค่าที่เทียมมานะฮะค่าที่เทียมอย่างเดียว สามร้อยห้าสิบ ต่อจุด นะครับแล้วก็ค่าถ่านเท่านั้นเองครับส่วนค่าบริการอะไรไม่มีฮะไม่มี ค่าเก็บน็อตเก็บอะไรไม่ไม่เป็นไรไม่ต้องนะครับ เรือนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมส่งเวลาตรงเป๊ะเลยเดินตรงนะฮะ เป็นนาฬิกาที่ดีนะครับเดินตรงทน ระวังมือคนอย่างเดียว นะฮะการเปิดฝาหลัง คาดว่าผมว่าน่าจะเป็นช่างแล้วคงไม่ใช่เจ้าของละมั้งผมว่านะฮะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับขอให้ใช้ลูมินอกอย่างมีความสุขนะครับสวัสดีครับ